ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ สาขามะลิวัลย์สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำเคมีภัณฑ์ ซึ่งมีด้วยกันสองยี่ห้อดังนี้คือซิก้าและแลงโก้ค่ะ ซิก้าเป็นเคมีภัณฑ์ที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แลงโก้เป็นเคมีภัณฑ์ที่มาจากประเทศฝรั่งเศส พร้อมแล้วเราจะพาทุกท่านไปดู shelf ที่อัดแน่นด้วยเคมีภัณฑ์ไปกันเลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทางร้านของเรามีเคมีภัณฑ์มากมายแค่ไหน แล้วทำไมถึงต้องเลือกร้านเราในการซื้อเคมีภัณฑ์ หนึ่ง เราจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ สอง เรามีสินค้าสต็อกครบทุก เอส คิว ยู สาม เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีภัณฑ์ที่ให้บริการ ทางร้านของเราสต็อกสินค้าเคมีภัณฑ์ไว้จำนวนมากเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าค่ะ ทางร้านของเราได้จัดสินค้าราคาพิเศษดังต่อไปนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ทางร้านของเราสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย